สายลมพัดโบก พลิ้วใบโพ ลอยลิ้วเทือกทิวเขา ระเรื่อยล่องลมลิ้วลำเนา พัดโบกยาวยอดดอกหญ้าเอ่ย รู้ลมละไว้ ไม่ไหลไม่คร่ำครวญรู้ลมละไว้ ไม่ไหลไม่คร่ำครวญ ลมหายใจ พาจิต ตั้งมั่นลมยาวสั้นหนักเบารู้เคลื่อนไหว อันกายใจ สรรพสิ่งล้วนเปลี่ยนไป ดินน้ำลมไฟล้วนเปลี่ยนแปลง รู้ลมละไว้ ไม่ไหลไม่คร่ำครวญรู้ลมละไว้ ไม่ไหลไม่คร่ำครวญ ลมหายใจ หายใจคือธรรมชาติ ไร้การไร้อำนาจไร้เราเขา ไร้ผู้ทุกข์อิสระ จิตขัดเกลา รู้ลมเครื่องอยู่อริยชน ลมหายใจหายใจคือธรรมชาติ ไร้การไร้อำนาจไร้เราเขา ไร้ผู้ทุกข์อิสระ จิตขัดเกลา รู้ลมเคลื่อนอยู่อริยชน รู้ลมละไว้ ไม่ไหลไม่คร่ำครวญรู้ลมละ
พระสูตรที่หนึ่ง การตอบแทนคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุด ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวการกระทำตอบแทนไม่ได้ง่ายแก่ท่านทั้งสอง ท่านทั้งสองนั้นคือใคร คือหนึ่ง มารดา สอง บิดา ภิกษุทั้งหลาย บุตรพึงประคับประคองมารดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง พึงประคับประคองบิดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง เขามีอายุ มีชีวิตอยู่ตลอดร้อยปี และเขาพึงปฏิบัติท่านทั้งสองนั้น ด้วยการอบกลิ่น การนวด การให้อาบน้ำ และการดัด และท่านทั้งสองนั้น พึงถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ บนบ่าทั้งสองของเขานั่นแหละ ภิกษุทั้งหลาย การ การกระทำอย่างนั้น ยังไม่ชื่อว่า อันบุตรทำแล้ว หรือทำตอบแทนแล้ว แก่มารดาบิดาเลย ภิกษุทั้งหลาย อนึ่ง บุตรพึงสถาปนามารดาบิดาในราชสมบัติ อันเป็นอิสรธิปัตย์ในแผ่นดินใหญ่ อันมีรัตนะเจ็ดประการ มากหลายเช่นนี้ การกระทำกิจอย่างนั้น ยังไม่ชื่อว่า อันบุตรทำแล้ว หรือทำตอบแทนแล้ว แก่มารดาบิดาเลย ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะมารดาบิดามีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยง แสดงโลกนี้แก่บุตรทั้งหลาย ส่วนบุตรคนใด ยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธา ให้สมทานตั้งมั่นใน สัทธาสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยศรัทธา ยังมารดาบิดาผู้ทุศีล ให้สมาทานตั้งมั่นในศีลสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยศีล ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ ให้สมาทานตั้งมั่นในจาคะสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยการบริจาค ยังมารดาบิดาสามปัญญา ให้สมาทานตั้งมั่นในปัญญาสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยปัญญา ภิกษุทั้งหลาย ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล การกระทำอย่างนั้น ย่อมชื่อว่า อันบุตรนั้นทำแล้ว และทำตอบแทนแล้ว แก่มารดาบิดา
พระสูตรที่สอง ศีลห้า ปาณาติปาตา เวรมณี เธอนั้นละปาณาติบาต เว้นขาดจากปาณาติบาต คือเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ วางท่อนไม้ และสัตราเสียแล้ว มีความละอาย ถึงความเอ็นดูกรุณา หวังประโยชน์เกื้อกูล ในบรรดาสัตว์ทั้งหลายอยู่ อทินนาทานา เวรมณี เธอนั้นละอทินนาทาน เว้นขาดจากอทินนาทาน คือเว้นขาดจากการลักทรัพย์ ถือเอาแต่ของที่เขาให้แล้ว หวังอยู่แต่ของที่เขาให้ ไม่เป็นขโมย มีตนเป็นคนสะอาด เป็นอยู่ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี เธอนั้นละกาเมสุมิจฉาจาร เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร คือเว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม ในหญิง ซึ่งมารดารักษา บิดารักษา พี่น้องชาย พี่น้องหญิง หรือญาติรักษา อันธรรมรักษา เป็นหญิงมีสามี หญิงอยู่ในสินไหม โดยที่สุด แม้หญิงอันเขาหมั้นไว้ ด้วยการคล้องพวงมาลัย ไม่เป็นผู้ประพฤติผิดจารีต ในรูปแบบเหล่านั้น มุสาวาทา เวรมณี เธอนั้นละมุสาวาท เว้นขาดจากมุสาวาท คือ เว้นขาดจากการพูดเท็จ พูดแต่ความจริง รักษาความสัตย์ มั่นคงในคำพูด มีคำพูดควรเชื่อถือได้ ไม่แกล้งกล่าวให้ผิดต่อโลก สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณี เธอนั้นเว้นขาดจากการดื่มน้ำเมา คือ สุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งของความประมาท
พระสูตรที่สาม การประกาศตนเป็นอุบาสกและอุบาสิกา ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ภาษิตของพระองค์ไพเราะนัก เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืด ด้วยตั้งใจว่า คนมีตาดี จะได้เห็นรูป ดังนี้ พระองค์ทรงประกาศธรรม โดยอเนกปริยายอย่างนี้ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอถึง พระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นสรณะ ขอพระองค์จงทรงจำข้าพเจ้าว่า เป็นอุบาสิกา ผู้ถึงสรณะ ตลอดชีวิต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ลมหายใจหายใจคือธรรมชาติ ไร้การไร้อำนาจไร้เราเขา ไร้ผู้ทุกข์อิสระ จิตขัดเกลารู้ลมเครื่องอยู่อริยชน